ประวัติวัดพิศาล วัดพิศาลตั้งอยู่เลขที่ ศูนย์หนึ่ง บ้านโคกไม้งาม ตำบลศรีสุข อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ที่ดินตั้งวัดเนื้อที่ เจ็ด ไร่ สอง งาน สามสิบหก ตารางวา นสสามกเลขที่ สองแปดสามแปด อาณาเขต ทิศเหนือประมาณ สอง เส้น สิบแปด วา จดทางสาธารณประโยชน์ ทิศใต้ประมาณ สอง เส้น สิบหก วา จดทางสาธารณประโยชน์ ทิศตะวันออกประมาณ สอง เส้น สิบห้า วา ติดทางสาธารณประโยชน์ ทิศตะวันตกประมาณ สอง เส้น สิบห้า วา จดทางสาธารณประโยชน์ อาคารเสนาสนะประกอบด้วย อุโบสถหลังเก่ากว้าง หก เมตร ยาว สิบสี่ เมตร สร้างเมื่อพศ สองพันห้าร้อยสอง ศาลาการประเรียนหลังเก่ากว้าง สิบสอง เมตร ยาว สามสิบสาม เมตร เป็นอาคารไม้ทรงไทย สร้างเมื่อพศ สองพันห้าร้อยสาม กุฏิสงฆ์จำนวน สาม หลัง เป็นอาคารไม้สองหลัง ครึ่งตึกครึ่งไม้หนึ่งหลัง และศาลาบำเพ็ญกุศลจำนวนสองหลัง สร้างด้วยคอนกรีต และสร้างด้วยไม้ นอกจากนี้มีโรงเรียนปริยัติธรรมหนึ่งหลัง พร้อมด้วยห้องสมุด ปูชนียวัตถุมีพระประธานสององค์ ปางมารวิชัยในพระอุโบสถหลังเก่า ขนาดหน้าตักกว้าง หกสิบ นิ้ว สูง แปดสิบห้า นิ้ว และบนศาลาการประเรียนหลังเก่า ขนาดหน้าตักกว้าง สี่สิบ นิ้ว สูง เจ็ดสิบสี่ นิ้ว
วัดพิศาลตั้งเมื่อพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ก่อนการตั้งวัดนั้น มีพระธุดงค์ได้เดินทางผ่านมาบ้านโคกไม้งาม ชาวบ้านได้อาราธนาให้อยู่จำพรรษา ท่านก็รับนิมนต์ จากนั้นชาวบ้านได้สร้างกุฏิไม้ขึ้นหนึ่งหลัง ต่อมาประมาณ สี่ถึงห้า ปี พระสุวรรณศรีลคุโน มาเห็นสถานที่ดังกล่าวเหมาะสมดีสำหรับสร้างวัด จึงได้ชักชวนชาวบ้านร่วมกันก่อสร้างศาลาการเปรียญขึ้นอีกหนึ่งหลัง และได้ตั้งชื่อว่า วัดพิศาลมาจนถึงปัจจุบันนี้ ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เขตวิสุงคามสีมา กว้าง ยี่สิบ เมตร ยาว สี่สิบ เมตร การบริหารและการปกครอง มีเจ้าอาวาสเท่าที่ทราบนามคือ รูปที่หนึ่ง พระสุวรรณศีลคุโน พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง พศสองพันสี่ร้ เจ็ดสิบห้า รูปที่สอง พระบัวพากุลยาโน พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด รูปที่สาม พระจันทร์เกสโล พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ รูปที่สี่ พระจันได อคุคธรรมโม พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ถึง พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม รูปที่ห้า พระรองขนติโก พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ถึง พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง รูปที่หก พระอธิการจุม อมาโร พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ถึง พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด รูปที่เจ็ด พระอธิการพวง ชุนโห พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ถึง พศ สองพันห้าร้อยสอง รูปที่แปด พระอธิการหนูเพียร กุลยาโน พศ สองพันห้าร้อยสาม ถึง พศ สองพันห้าร้อยสิบ รูปที่เก้า พระมหาคำใบ ฉันทจารี พศ สองพันห้าร้อยสิบ ถึง พศ สองพันห้าร้อยสิบแปด รูปที่สิบ พระครูพิสาร สารจิต พศ สองพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นต้นมา
การศึกษามีโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกธรรม เปิดสอนเมื่อพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า โรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกบาลี เปิดสอนเมื่อพศ สองพันห้าร้อยสิบ และเป็นศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ เปิดสอนเมื่อพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่